Ruijie 1200G Pro
กับ Ruijie 1800 GX Pro
อุปกรณ์กระจายสัญญาณ Wi-Fi นะคะ ที่ราคาต่างกันไม่ถึง 2,000 แต่เหมาะกับใครและจะเลือกยังไง วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะปื้มคะ
สวัส่ดีค่ะจ๋านะคะ
แล้ววันนี้เราสองคนก็จะมาพูดถึงอุปกรณ์กระจาย Wi-Fi ทั้ง 2 ตัวนี้กันนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงคะน้องจ๋า
แต่เอ๊ะพี่ปื้มจริงๆแล้วอ่ะทุกๆบ้านก็ต้องมีเราเตอร์เน็ตบ้านอยู่แล้วซึ่งทำไมเราถึงต้องใช้2ตัวนี้อีกอะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่ายเขียวเหลืองแดงเขาก็มีกันอยู่แล้วทำไม2ตัวนี้มันถึงจำเป็น
ใช่ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะลูก เพราะว่าแต่ละบ้านหรือว่าแต่ละออฟฟิศนะคะ มีขนาดที่แตกต่างกัน หรืออย่างบางบ้านเนี่ยมี 2 ชั้นหรือ 3 ชั้นขึ้นไปบางทีการมีเราเตอร์แค่
ค่ะ
1 ตัวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
อ่า
เพราะบางทีเราอาจจะอยากแบบเล่น YouTube แต่เราอยู่ดาดฟ้า เรากินหมูกระทะอยู่ดาดฟ้า แต่เราอยากจะสตรีมมิ่งเกมสมมตินะแบบไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ทางนี้ทางนั้นนะคะ อุปกรณ์กระจาย Wi-Fi ทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเข้ามาตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะน้องจ๋า
อ๋อเยี่ยมไปเลยนะคะเนี่ย
ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ แต่ที่เราคุยกันมาค่ะพี่ปื้มวันนี้เราได้รวมหัวข้อใหญ่หลักๆมา3หัวข้อนั่นเอง
อย่างแรกนะคะเราจะพูดกันถึงเรื่องสเปคนะคะ ตัวนี้เป็น Mesh นะคะ หรือว่า Gigabit Mesh ที่รองรับได้ถึง Wi-Fi 5 แถมยังเป็น Dual Band นะคะน้องจ๋าที่รองรับได้ทั้ง
ว้าว
2.4G และ 5G ในความเร็วที่ 1,300 เมกะบิต per sec ค่ะ
พอมาในส่วนของจ๋านะคะตัวนี้จะเป็น Ruijie 1800 GX Pro นั่นเองพี่ปื้มตัวนี้นะคะจะมีความพิเศษกว่าพี่ปื้มมันนิดนึง
ยังไงคะ
ตัวนี้นะคะจะรองรับ Wi-Fi 6 นั่นเองค่ะก็คือจะต้องมีเครื่องนะคะที่รองรับตัว Wi-Fi 6 ได้นั่นเอง
อันนี้เราพูดถึงมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ถูกต้องเลยค่ะใช่ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนที่รองรับก็คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะพอในส่วนของความเร็วแรงนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 1,800 เมกะบิต per sec นั่นเองและในส่วนของเจ้าตัวนี้ในการรองรับอุปกรณ์นะคะตัวนี้ตัว 1800 GX Pro ค่ะพี่ปื้มรองรับอุปกรณ์ได้มากถึง192 device กันเลยทีเดียว
เยอะมาก เพราะว่าของพี่นะคะน้องจ๋า
ใช่
1200G Pro เนี่ยรองรับได้แค่ 64 device เอง
อ่า
แต่เอาจริงๆ คืออาจจะไม่จำเป็นสำหรับบ้านที่สมาชิกไม่ได้เยอะมากอาจจะแบบ 3 คน
ใช่ค่ะ
2 คน และ device เนี่ยแค่ใช้แค่มือถือคนละเครื่อง อาจจะไม่จำเป็นในการที่จะรองรับได้ถึง 192 device แต่จริงๆ แล้วนะคะ ตัวนี้เราสามารถคละกันได้ในการติดตั้ง
ว้าวเยี่ยมเลยค่ะ
เราอาจจะแบบดีไซน์ว่าตัวนี้เป็นตัวแรก แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นตัวลูกในห้องนอนของเรา หรือบางทีเราเนี่ยใช้ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 6 อยู่แล้วในมือถือ เช่น มือถือ iPhone 15
เอ้ยเดี๋ยวพี่ปื้มตอนนี้โฟ14ค่ะตอนนี้ 14
สมมติว่า iPhone 14 ซึ่งมันรองรับ Wi-Fi 6 นะคะ เราก็ใช้เป็นตัวนี้แทนในห้องนอนของเรา
ค่ะ
หรือในห้องนอนพ่อแม่ที่มันแบบเป็นมือถือรุ่นเก่าๆนะคะ ไม่ได้รองรับ
อ่า
Wi-Fi 6 ก็ใช้แค่ตัวนี้
ใช่
1200G Pro ก็เพียงพอแล้วค่ะน้องจ๋า
อ๋อ เยี่ยมไปเลยค่ะ
และต่อมาในเรื่องของสีและดีไซน์นะคะ ในเรื่องของ 1200G Pro ตัวนี้เป็นสีดำค่ะน้องจ๋าซึ่งเหมาะมากกับคนที่ชอบสีสไตล์แบบสุขุมนุ่มลึก
ว้าว
ดูแบบลึกลับนิดนึง เหมาะมากๆกับบ้านสไตล์
สวยอ่ะ
modern นะคะ บ้านหลังใหม่สไตล์ loft อันนี้ก็ยิ่งเหมาะมากเช่นกัน
ใช
อันนี้ถือว่าเป็นความชอบส่วนตัวของพี่เลย
่
เพราะว่าพี่ชอบสีอะไรที่แบบ dark dark อยู่แล้ว
จริงจริงจริงค่ะ สวยเนาะแต่ว่าพอมาของทางจ๋าบ้างค่ะพี่ปื้มตัว
สวย อ่ะ
1800GX Pro มาในรูปแบบสีขาวสวยๆแบบนี้น่ารักนะแอบไปดู
โอ้
น่ารักนะ เพราะว่าจะมีเหมาะกับบ้านที่แบบมินิมอลนิดนึง
หรือคาเฟ่ก็ได้เนาะ
โอ๊ยจริง อันนี้เหมาะเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบออฟฟิศของเรานั่นเอง แต่ที่ออฟฟิศของเราก็สามารถเลือกใช้แบบขาวหรือแบบดำของพี่ปื้มก็ได้นะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ในเรื่องของการที่เลือกว่าเราชอบแบบไหนและต้องการความสวยงามแบบไหนนั่นเอง
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วพอต่อไปนะคะมาในส่วนของเรื่องเสาสัญญาณ ตัวของจ๋าเองมาถึง 4 เสานั่นเอง และในเรื่องของพอร์ตแลนนะคะ จะมาให้มากถึง 4 พอร์ตเลยนั่นเองพี่ปื้มเยอะมากนะคะ
ถือว่าเยอะมากเลยนะเพราะของพี่นะคะตัว 1200G Pro ตัวนี้มาพร้อมกับเสา 6 เสา เพิ่มประสิทธิภาพในการกระจายสัญญาณได้มากขึ้น
เยอะ
แถมตัวพอร์ตแลนก็มีเช่นกันไม่น้อยหน้าค่ะ แต่มาถึง 3 พอร์ตแลนด้วยกันค่ะ ต่อมาในเรื่องของการติดตั้งนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะน้องจ๋า เพราะเราสามารถติดตั้งได้ 2 อย่าง อย่างที่1นะคะ คือติดตั้งแบบไร้สายหรือที่เรียกว่า mesh นั่นเองซึ่งสมมุติว่าอุปกรณ์
ค่ะ
2 ตัวนี้นะคะ เราจะเอามาติดที่บ้านของเรากัน เราสามารถนะคะเลือกทั้ง 2 ตัวนี้มาในห้องใดห้องหนึ่งก็ได้นะคะ อุปกรณ์ 2 ตัวนี้ต้องเสียบปลั๊กทั้งคู่ และ let's say สมมติละกันว่าเราจะเลือกอุปกรณ์ตัวนี้เป็นตัวหลัก
ค่ะ
อุปกรณ์ตัวนี้ต้องเสียบสายแลนเข้าไปที่เราเตอร์นะคะ หลังจากนั้นพออุปกรณ์ตัวนี้รับสัญญาณมา ก็จะส่งสัญญาณแบบไร้สายมาที่อุปกรณ์ตัวนี้
อ๋อโอ้ยก็ง่าย
ดังนั้นก็ใช้สัญญาณได้แล้วทั่วบ้านของเรา
ก็ง่ายเลย
หรือสลับกันถ้าเราจะเอาตัวนี้เป็นตัวหลัก และเชื่อมสายแลนกับเราเตอร์
ค่ะ
แล้ว repeat สัญญาณมาที่ตัวนี้ก็ทำได้เช่นกันอย่างง่ายดาย
ก็คือไม่ว่าจะยังไงเลือกได้เลยว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัวแม่นั่นเอง
ถูกต้อง
เยี่ยมไปเลยแต่พอมาในแบบที่2นะคะ
ยังไงคะ
ก็คือแบบเดินสายนั่นเองพี่ปื้มก็ง่ายเช่นกันก็คือเราต้องมีเราเตอร์เน็ตหลักอยู่ที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหมแต่แค่เราต้องใช้สายแลนกระจายไปทั้ง2เส้นของทั้ง2ตัวเลยแค่นี้แต่ถึงยังไง2ตัวนี้ก็ต้องเสียบปลั๊กเหมือนเดิมอย่าลืมนะคะแต่พี่ปื้มจ๋าแอบได้ยินมานะว่าเจ้าแบรนด์ลุยเจียเนี่ยเห็นเขามีการใช้งานผ่านแอปอะไรนี่แหละได้ด้วย
ถูกต้อง มันเรียกว่า Cloud Management ค่ะน้องจ๋า
อ๋อ
ซึ่งสินค้าทุกชิ้นนะคะ ทุกรุ่นภายใต้แบรนด์ลุยเจียนี่คือข้อดีของเขาเลยเขาจะมี
อ่ะ
Cloud Management ให้ฟรีตลอดชีพ ไม่มีรายเดือน
ว้าว
ไม่มีรายปีไม่ต้องซื้อแพ็กเกจใดๆเพิ่มเติมเลย
เยี่ยมนะ เลิศมาก
อันนี้ถือเป็นข้อดีนะคะ และ Cloud Management ช่วยอะไร อย่างอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ 2 ตัว Smart Mesh ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะ control หรือดูได้เลยว่าใครที่เชื่อม Wi-Fi ผ่าน Access Point ตัวไหนของเราอยู่
ข้อดีละหนึ่ง
ถูกต้องจะมีใครเข้ามาแอบแฮ็กอุปกรณ์ของเราเพื่อใช้ Wi-Fi หรือเปล่า อันนี้เราก็สามารถตรวจสอบได้ด้วยนะคะ หรือจะดูได้ด้วยเช่นกันว่าพอร์ตแลนตัวไหนด้านหลังเนี่ยที่ออฟไลน์อยู่ หรือตัวไหนออนไลน์อยู่ ตัวไหนใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้ อันนี้เราสามารถเช็คผ่านมือถือหรือแอปเดียวได้เลย
เช็คได้หมดเลย
ต่อมานะคะ ในเรื่องของตัวช่วยในการตัดสินใจค่ะน้องจ๋า
หนึ่งเลยนะคะพี่ปื้มในเรื่องของงบประมาณนั่นเองสำคัญมากๆเลยนะคะก็ถ้าใครที่มีงบจำกัดนิดนึงประมาณหนึ่งก็เลือกใช้เป็นตัว
ใช่
1,200 ตัวนี้ได้เลย หรือถ้าใครมี budget เพิ่มมาอีกนิดนึงก็จะได้ความเร็วแรงที่มากกว่าก็เลือกใช้ตัว 1,800 ได้เลยค่ะ
หรือในเรื่องของการใช้งานนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายสตรีมมิ่งเกมหรือว่าสายยูทูบเบอร์ TikToker นะคะ จริงๆแนะนำนะคะ ส่วนตัวตัวนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในการใช้งานที่เร็วแรงและไม่สะดุดเลย แต่ใครที่แบบเอ้ยเลื่อนแค่ Google ดูแค่ Facebook หรือว่า Instagram นะคะ
ใช่
เบาๆ ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วย
ใช่ จะได้ประหยัดงบเข้าไปอีกนิดนึงด้วยนะพี่ปื้มและมาในเรื่องของข้อ
ถูกต้อง
3 ข้อสุดท้ายเรื่องจริตจักร้านนั่นเองนะคะทุกคนจ๋าเคยพบเจอเหมือนกันพี่ปื้ม
ยังไงคะ
ก็คือใจอ่ะชอบมากเลยตัวใหญ่ๆสเปคเยอะๆแต่แบบอยากประหยัดงบไงซื้อตัวเล็กก็พอแต่พอมาใช้งานจริงๆแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคนใจฉันอยากได้ตัวนี้มากกว่าก็ต้องไปเสียเงินซ้ำซื้อใหม่อีกอ่ะ
แหม เออ เหรอ มันทำไมคะ คือซื้อตัวนี้แล้วก็ต้องซื้อตัวนี้อีกอะไรอย่างนี้
ก็คือสรุปเปลืองตังค์เข้าไปใหญ่เลย <laughs> ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้งานและจัดสรรการใช้ได้เลยค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะกับคลิปดีๆของเราในวันนี้ค่ะ และสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ที่รู้สึกชอบและอยากดูคลิปรีวิวแบบนี้อีกนะคะน้องจ๋าสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเรามาได้เลยนะคะ
กดยังกดยังกดยัง